ก็เลยบอกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องกิ๊บเก๋ยูเรก้าอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มาบุกร้านยำพี่ฟาเอิญแล้วก็ร้านหมูกระทะด้วยนะแล้วก็จะแบบมายัดไม่ใช่สิมาแดกอะไรวะ
มายัดมาแดด
แล้วก็จะมาชิมไงว่าอร่อยไหมแล้วก็อยู่กับผิงด้วยนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ ยาฟ้าเอาไหมเถอะ
เดี๋ยวไปตัดออกก็ได้เนาะว่าวดูอันนี้ก็คือพี่ฟาเอิร์ธนะคะน้องเฟิร์สของเราเองนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
ดาว TikTok นะคะทุกคนดาว TikTok บตูนี่แล้วกะบ่ได้ดังเพราะกระดอดอกแต่ว่าแล้วมันนะ
ก็ดังนะ
ดังไฟ
เออ
แล้วก็มันหนาเติบหนึ่งอยู่ขั้นสั่นแล้วสิอยู่ได้จนเท่าทุกมือนี่บอ
รอ
หมอนี่ก็ดู
ก่อดังหน่อยครับก่อดังหน่อย
หมอนี่ก็ดูดกู
หมอมันดูด อันนี้ผู้ดูดที่นี่ผมมีหมอไฟฟ้ามีแต่
แล้วเราก็มากับน้องสาวด้วยนะคะน้องมะปางนะคะ น้องสาวน้องเนยนะคะแล้วก็มือกล้องของเราคือพลทหารนั่นเอง
ค่ะ ไอ้นุ้ย
ไอ้นุยจากบอไอ้นุยเนี่ยล้อเล่นนะอนานุไงแล้วก็ตอนนี้เราสั่งไปแล้วเป็นอะไรนะพี่เฟิร์สหมูกระทะ
เนื้อย่างหมูกระทะกับยำ
กับยำนะคะหนานี่ก็ยังแบบ อันนี้ก็ยังมีคนหมักอยู่หาในเบิงแล้วกันนะ วาบเจอกันตอนที่เดี๋ยวนั่นก็คือร้านยำของแม่พี่ฟาเอิร์ธใช่ไหม
ใช่
อันนั้นก็เป็นร้านยำของคุณแม่นะคะแล้วก็จะมีพวกผู้ชายตลอดทั้งหลายนะคะทุกคนเห็นเปล่า พวกพี่ๆของพี่ฟาเอิร์ธนะคะร้านยำของคุณแม่นะคะตรงนั้นนะคะแล้วก็
อ๋อ มันสูตรทวนทวนสูตรทวนทวนแต่ว่าย่างแบบสูตรทั้งหมดก็ได้แต่คนมันหลาย
อัน เขาว่าอย่างกันเขาว่าอย่างกันรีวิวร้านยำอยู่ว่าอย่างกันกระโดกกระเดียแบบใดนี่
โอเค
อันกิ๊บเก๋กับสิเป็นแนวหายจังหน่อยเพราะว่าโมโหหิวยังไม่ทันได้กินเขาตั้งแต่เช้าส่งเสือกับส่งสครับมะนาว
ใครที่สนใจสครับมะนาวนะครับก็
inbox มาได้เลยนะ
inbox กิ๊บเก๋มาได้นะครับ
แล้วก็เป๊ปซี่ก็เข้าได้นะคะกับพวกโค้กนะคะเพราะว่ากินทุกวันนะคะหรือว่า
กินวันละ2แพ็คนะครับผม
เนียน
ไม่อยากจะพูดนะครับเนี่ยนี่คือความจริงนะครับสปอนเซอร์ก็
ต้องเข้าแล้ว
เข้าหน่อยนะครับผม
บอติดนะคะแล้วเริ่มนักละ งั้นเราก็วับไปเจอกันตอนที่ยำมาแล้วก็หมูกระทะมาแล้วกัน ค่ะทุกคนตอนนี้ยำก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็เหลือแค่ 2-3 อย่างนะคะเนื่องว่าเราก็จะมาแบบมือคำหน่อยนิดนึงกับมาคำแน่นั่นแหละ คำมันส่วงโควิดเนาะส่วนนี้เขาเจ้ากับปิด3 ทุ่มเข้ามากับทุ่มกว่าแล้วได้กินสำนีกับบุญแล้วแต่ว่าไอ้ฟ้าเอิร์กก็ไปสลอซอแซนี่ก็ปักไปทางไหนแล้วแต่สิได้มาหนังว่าวคนเดียวพิงกับบ่ได้สนใจพ่อปานนั่นนะเล่นโทรศัพท์อยู่ อันนี้ก็เห็นมั้ยซุนคิงกับบ่ได้ นี่มาแล้วมาแล้วเห็นมั้ยยังมาแล้วดุงๆมาแล้ว
สวัสดีทุกคนนะครับ
โอเคครับวันนี้พบกับช่องกิ๊บเก๋
โอ้ช่องกิ๊บเก๋
อาราเล่ แม่
อาราโลเฮ้ย
เฮ้
อาราล่าเฮ้ยยูเลกา
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถือแก้วอันนี้นะ เราตอนนี้เราก็รอยำมาก่อนนะคะทุกคนยำมาแล้วเหรอวะยังหมู
สั่งจากยัง
กระทะ หมูกระทะกับยำนี่แหละยำเดือนเท่านี้โมเมนตี
ก็รอหมูกระทะนะครับกับเตามานะครับ
ใช่แล้วก็มาดูตอนชิมว่าจะอร่อยแค่ไหนกันนะคะทุกคนคำว่าแซ่บก็คือบ่แซ่บคำแซ่บก็คือว่าแซ่บ
ขับแซ่บก็คือแซ่บบ่แซ่บก็คือแซ่บ
เอาบอกพี่กัดก่อน
สำหรับใครที่สนใจจะ
มา
มาอุดหนุนนะครับก็
หาพี่ฟ้าเอิร์ธ
ก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านด่านนะครับ อยู่อำเภอเพ็ญนะครับ ผมอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ สั่งน้ำยำผ่านทางไปรษณีย์ผ่านทางเคอรี่ก็ได้นะครับ ส่ง ทั่วประเทศครับ
นะ ขายของกับเป็นซันเดย์
ใกล้ๆบ้านน้องผิงคนสวยนะครับผม อะดะอะดะอะดะ
นักแล้วนักแล้ว ก็เราวับไปเจอกันตอนที่ว่าหมูกระทะมาเลยนะคะ ค่ะทุกคนเราก็มาชิมยำก่อนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหมูกระทะก็มาถึงแล้วนะมาห่อแต่น้ำจิ้มเพราะว่าลูกค้าเขาเจ้าหลายคนเราก็ต้องใจเย็นมาพิงมาซิมให้เขาเจ้าเบิ่งก่อน
นี่นะคะทุกคน โอ้จิ้มบะลง <laughs> นะอร่อยน้ำยำอร่อยมาก
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บปะ
คันบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บคันแซ่บก็คือแซ่บให้แม่ได้ยินไปเลยแม่อยู่ไสวะ
คุณแม่อยู่
หยอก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 
แซ่บปะ
แซ่บอันนี้แซ่บพี่หลี
เห็นปะแซ่บปะเออเป็นไง
ไอ้เบิร์นซิมอ่ะใครซิมเบิ่งฝีมือแม่พ่อแม่จะมาเขากล่องกันนะ
ไปหาบ่บ้าง
เอาสนใจกล่องแม่แซ่บบ่
แซ่บกินอยู่ซุมื้อแหม
เดี๋ยว เราก็มาลองแซลมอนก่อนให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
อืม
เนี่ย แต่หลายๆ
ราคาไม่ถึง100นะคะ อร่อยมาก
ใช่ ไม่คาวเลย ไม่คาวเลยจริงๆอร่อยมากยำแซลมอนนะคะทุกคน50 บาทเองนะทุกคนอันนี้ยำรวมทะเล100 บาทดู100 บาทนะคะทุกคนอันนี้100 บาทส่วนยำแซลมอนนะ50 บาทเองนะโคตรจะคุ้มอะครับน้องๆเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินยำก่อนนะคะทุกคนนาโนจะยังไม่ได้กินอหย่างวะ ขออภัยในความเสียงดังนิดนึงนะคะ
ร้อนค่ะ เป็นเมื่อยๆนะเนี่ย
เอี่ยง
อันฟาเอิร์ธอันมีคนยังหัวสถานะตอนนี้จะเป็นยังไงเอ๊ะ
กระโสด
เอา
เอาโสดผู้หญิงคนนั้นคือใครคนนั้นอ่ะ
นะ
ใครก่อนคนที่เป็นนักร้องอ่ะ
ใครก่อน
คนไหน
อ๋อ โสดนะครับโสดโสด
ฟาเอิร์ธโสดนะเนาะถ้าใครอยากจีบก็ มาอุดหนุน อยู่ร้าน
มาซื้อยำดูๆครับให้เห็นหน้าทุกมื้อมาซื้อยำกับซ้ำมาจีบไปแล้วครับ
ก็ต้องจีบเดี๋ยวแล้วแรงต่ำเอง
เออโอ้ต้องจีบเดี๋ยวผมจีบเอง
พ่อจีบเองร้อนแซ่บปะเอาคือแบบ
ก็เป๊ะอยู่แล้วนะร้านเนี้ย
ร้านนี้แล้วมันเป๊ะมันเป๊ะอยู่แล้วเป๊ะตั้งแต่พ่อข้าแล้วอีหลี
งาม
เนี่ย มึงกินมึงยังหัวสวยอยู่ติ
เอาเริ่มสวยตลอดเวลา
หาคนเลย
ไม่บอกนาโนเต้นไม่เป็น
เอาไปเห็นดาว
ทุกคนวันนั้นน้องจะยังสิล่ะ
ใคร
ยังสิล่ะคลิปเองอะเอ้าคือแต่นอนอยู่ห้องเอาเงือหลาย
สำหรับใครที่อยากดูนะครับก็ทิ้ง ใครที่อยากดูคลิปนาโนนะครับ
อะไร
แกล้งกันแล้ว
บางทีก็เล่ามาแต่เนี่ย
แกล้งกันแล้วแกล้งกันแล้วหนึ่ง
เอาก็เต้นเป็น
ทีมฮอตฮอตบอก
เอาอย่างนี้
ไม่บอกนาโนเป็นคนเรียบร้อยไง
ถ้าใครอยากดูนาโนเต้นต้องเข้าไปดูช่องนี้ก่อนเวลาตัดต่อคลิปเสร็จเข้าไปดูแล้วแคปมาแล้วส่งคลิปให้ดู
คลิปดูนานุก็มีนะคะ
นาโนเคยบอกพี่ว่าเป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
ผู้หญิงแท้นะคะ นี่ผู้หญิงแท้นะคะ
ผู้หญิงแท้นะ
ใครบอกว่านานุเป็นกระเทยกูตบปากค่ะ
ไม่ปีหน้าก็เกณฑ์อาหารแล้วนะคะ
ปีนากินอาหารด้วยอะไร
ฮักสลายเมื่ออายไปเป็นทหาร
โอเค
<laughs> ทุกคนกิ๊บเก๋จะเล่าให้ฟังวันนั้นอ่ะกิ๊บเก๋ก็เปิดฟังเรื่องผีนั่นแหละ แล้วทีนี้อ่ะกิ๊บเก๋นอนข้างล่างใช่ไหมล่ะ ก็มาเจอนาโนอ่ะ เล่นโทรศัพท์แล้วแบบ
ตาข้างตาข้างบอก
โทรศัพท์ ตาข้างก็เล่นโทรศัพท์อยู่แบบตาใหญ่ๆยังสิน่ะ แล้วหน้าขาวๆน่ะประมาณน่ะ
เปิดแสงจ้าจ้า
แมนก็นึกว่าผีซับมากอกไปบาทหนึ่งแบบนี้เลยคือบาทหนึ่งนั่นเนาะ
มีการบอกละมือนะทุกคน ทุกคนดูนี่เห็นไหมเออต้องเห็นแหละ
ที่ เป็นบ้าเลย
เห็นแหละ ต้องเห็นแหละ อันนี้คือยำกุ้งสดนะคะ ราคาเท่าไหร่พี่ฟาเอิร์ธ
50 บาท
50 บาทครับ
มันจะมีสองราคา มันจะมี100กับ50
เทรวมเลยนะ
บาท
โอเคครับ
ถ้าราคาของจริงก็50 บาท ถ้าสั่งเอาไปท้องถ้าสั่ง100ก็ได้เยอะกว่านี้
300หนึ่งมันก็ต้องได้หลายกว่า50 บาทอยู่แล้วโซโลว่าอีหลี
แน่นอน
พอขายจักบาท
โอ้มองไปรถไม่ใครเอาไปฟรีเลย
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงนะคะ ทุกคนก็ว้าไปตอนที่กินอิ่มก็เลย เฮ้ย
ตอนที่กินอิ่ม
นี่คือโฉมหน้าเจ้าของร้านนะคะ ทุกคน คุณแม่ของพี่ฟาเอิร์ธนั่นเองนะคะ
สำหรับใครที่จะแวะมาซื้อยำหรือมากินเนื้อย่างนะครับ ก็พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนบ้านด่านนะครับผม
แซ่บโชว์ แซ่บไหมแซ่บไหม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ซับกระดิ่งได้ปะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
บ๊ายบาย